อยากเห็นน่ะ ไปตื่นเขาทำไมล่ะ เออ กินไปจิ กินไป ตื่นนกพิราบ กินไป เออ เขาไม่มาแย่งหรอก <laughs> เสียงเอี้ยง ออกแล้ว ออกแล้ว โอ้ย ออกแล้ว ออกแล้ว มันติดฝานี่ นี่ เรียบร้อย หนึ่งโต <laughs> เก่งจังเลย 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 หมดยังอ่ะ แล้ว <laughs> เก่งจัง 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 บายชิ บาย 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 บาย